สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ rung record อีกแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า กันอยู่นะคะ ทีนี้เราก็มี item เนาะที่มันก็ไม่ได้ใหม่แล้วแหละเพื่อนๆ แต่ว่าก็เป็น item ที่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นแล้วก็สำคัญในช่วงสถานการณ์ที่มีโรคระบาดในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือนี่ เป็นก๊อกน้ำอัตโนมัตินะคะ ของxiaomiในรุ่นที่สองนะคะ ก็อยู่ในราคาหลักร้อยนะคะ ก็คือหาซื้อกันได้ง่ายเนาะเอามาใช้กัน เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเอ่อมีการสัมผัสในการเปิดก๊อกเพื่อที่จะล้างมือนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็คือมีตัวหัวก๊อก แล้วก็เป็นข้อต่อนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่ด้านบนนะคะ ที่หมุนติดกับก๊อก มีที่กรองมาเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลออกมาก็คือจะมีความนุ่มฟูนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำด้วยนะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นด้านล่างก็คือเป็นอินฟราเรดจับเนาะระยะนะคะ เวลาเอามือเข้าไปล้างนะคะ มีระยะอยู่ที่ สิบ เซนเขาก็จะเปิดน้ำไหลออกมา พอเราเอามือห่างมากกว่า สิบ เซนเขาก็จะปิดน้ำให้อัตโนมัติ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นถ้าสัมผัสตรงนี้นะคะ น้ำก็จะไหลเลยโดยที่ไม่หยุด ถ้าเราอยากให้น้ำหยุดเนาะก็เอามือไปสัมผัสด้านนี้อีกหนึ่งครั้ง น้ำก็จะหยุดนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับเอาไว้ล้างมือเนาะส่วนด้านข้างก็อาจจะเอาไว้สำหรับล้างจานล้างแก้วนะคะ สายชาร์จที่แถมมาให้สาย Type C นะ เป็นยางปิดมาให้นะคะ กันน้ำอ่ะเดี๋ยวเราจะต่อให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นก๊อกล้างจาน เดี๋ยวเราถอดหัวเก่าออกนะคะ แล้วก็ใส่หัวใหม่เข้าไป แบบนี้ เราก็เปิดก๊อกน้ำให้สุดนะคะ เวลาใช้งานอ่ะสมมุติเราจะล้างจานนะคะเพื่อนๆอ่ะอันนี้จะเป็นเปิดน้ำค้างไว้ ถ้าไปแตะที่ด้านข้างนะคะอ่ะอันนี้ก็คือปิดการใช้งาน ถ้าสมมุติเราจะใช้ล้างมือเนาะเพื่อนๆก็ด้านล่างแบบนี้อ่ะพอเอามือออกห่างอยู่ที่สิบเซนติเมตรนะคะ เซ็นเซอร์เขาอ่าเขาก็จะดับไปก็สำหรับการใช้งานของก๊อกน้ำตัวนี้นะเขาเคลมว่าต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้งานได้อยู่ที่ประมาณหกเดือนนะคะ อันนี้เราว่าน่าจะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบ้านด้วยนะที่เราเจออีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือมีแมลงหรืออะไรเงี้ยไปบินผ่านเซ็นเซอร์นะคะ ก็เลยทำให้เขาเปิดเองอัตโนมัตินะเขาจะมีระบบตัดนะคะ ถ้าสมมติว่าน้ำไหลนานเกินไป นี่คือข้อเสียนะคะที่เราเจอนะคะก็เดี๋ยวยังไงจบการรีวิวก๊อกน้ำอัตโนมัติเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ rung record นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ